안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแชรยองจาก ITZY กันอีกครั้งนะครับในตอนนี้เนี่ยแชรยองได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้ที่มีชื่อว่า No Prepare นะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยแชรยองก็ได้ไปปล่อยความฮาในรายการอย่างมากมายเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยแชรยองก็ได้มีการเปิดใจด้วยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเธอนะครับในเรื่องของความคิดเห็นเชิงลบที่มีต่อแชรยองตั้งแต่เดบิวต์มาเรียกได้ว่าก่อนเดบิวต์เลยจะดีกว่าที่แชรยองนั้นได้เจอมานะครับจะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองไปในรายการ No Prepare ครั้งนี้นะครับแชรยองนั้นก็ได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของรายการและก็ได้มีการพูดคุยกันกับพิธีกรแล้วก็ทีมงานด้วยและอีกหนึ่งเรื่องที่แชรยองนั้นเธอได้มีการเปิดเผยแล้วก็เปิดใจในรายการครั้งนี้นะครับแชรยองเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าในตอนนั้นเธอมีแนวโน้มกับความรู้สึกของเธอว่าจะกลายเป็นคนที่วิตกกังวลเกี่ยวกับปฏิกิริยาของคนรอบข้างของผู้คนมากมายที่อยู่รายล้อมตัวเธอในตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยสวยที่สุดแล้วก็มั่นใจในตัวเองอยู่เสมอเลยแต่ว่าระหว่างการเตรียมตัวที่จะเดบิวต์นั้นเธอรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองไปอย่างแปลกมากๆแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เธอนั้นรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหลังจากที่แชรยองเนี่ยได้พูดแบบนี้ขึ้นมานะครับ MC รายการเนี่ยก็ได้ถามต่อเข้าไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงขาดความมั่นใจตัวเองไปมากขนาดนั้นแชรยองเนี่ยก็ได้ตอบเอาไว้นะคะว่ามีเหตุผลมากมายเลยที่เธอนั้นขาดความมั่นใจและก็มีคนที่คอยพยายามไม่ให้เธอนั้นได้เดบิวต์ด้วยคำพูดต่างๆคนแบบนี้เนี่ยมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแชรยองก็ได้บอกต่อนะครับว่าในตอนนั้นเธอพยายามคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอพยายามที่จะเอาอกเอาใจแล้วก็พยายามที่จะใส่ใจคนรอบข้างเหล่านั้นแต่ในที่สุดแล้วนะครับแชรยองเธอก็ตัดสินใจได้แล้วก็เข้าใจกับตัวเองพร้อมกับเรียกความมั่นใจของตัวเองเนี่ยกลับมาอีกครั้งแล้วก็บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยเธอไม่สนใจแล้วเธอไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะคิดกับเธอยังไงแต่ว่าเธอนั้นจะมั่นใจในตัวเองแล้วก็เชื่อในความมั่นใจของตัวเองต่อไปและสุดท้ายเนี่ยในการเดบิวต์ครั้งนั้นแชรยองเธอก็มั่นใจในตัวเองมากๆเลยเรียกได้ว่าตรงกับคอนเซปต์ของวงเลยนะครับกับสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองและก็รักตัวเองมากๆอย่าง ITZY และแชรยองนั้นเนี่ยเธอก็เผยแพร่ด้านนั้นออกมาได้ดีมากๆเปิดเผยด้านนั้นออกมาได้ดีเสมอแฟนๆเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้แชรยองนะครับหลายๆคนเลยก็บอกว่าเธอนั้นต้องมั่นใจในตัวเองแบบนี้ต่อไปเพราะเธอสวยแล้วก็ดูดีมากๆในแบบของเธอไม่ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไปคิดถึงคำพูดใครเลยเธอนั้นมั่นใจในตัวเองแบบนี้ดีที่สุดแล้วซึ่งแฟนๆเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะครับกับความมั่นใจครั้งนี้ของแชรยองการ comeback ครั้งนี้เนี่ยเธอดูสวยแล้วก็โดดเด่นมีออร่ามากๆส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าความมั่นใจของเธอนั้นเนี่ยไม่เคยหายไปและก็ยังเพิ่มขึ้นตลอดด้วยและในรายการ No Prepare ครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆแชรยองเนี่ยเธอเมาส์เก่งแล้วก็มอยเก่งมากๆเลยนะครับทุกคน ใครเนี่ยที่อยากรับชมรายการก็ไปตามดูรายการ No Prepare ได้เลยนะครับ EP ที่มีแชรยองนั้นเป็นแขกรับเชิญขอบอกเลยว่าตลกมากๆ และก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไวรัลใน TikTok มากๆเลยที่มีคนเนี่ยนำมาทำคลิปมาแปลแล้วก็มาแชร์กันต่ออย่างมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอมก k-pop ไปด้วยที่สำคัญอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับแชรยองแล้วก็สาวๆ ITZY กับการ comeback ครั้งนี้ในอัลบั้ม Checkmate แล้วก็การโปรโมทเพลง title หลักที่มีชื่อว่า Sneakers ด้วยนะครับในตอนนี้ทั้งยอดขายอัลบั้มดีมากๆเลยยอดวิวเนี่ยก็พุ่งสูงมากๆและที่สำคัญนั้นในตอนนี้สาวๆก็กำลังล่าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงอยู่มาสนับสนุนสาวๆ ITZY กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ Put my sneakers on ฮานาดู ready get set go จะมาจะได้แย่แย่ Put 'em up, put 'em up, yeah yeah.